อะไร เอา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 เฮ้ยเฮ้ยแพมมี่เป็นไร เฮ้ยเต้นท่าอะไรเต้นท่าอะไรขนมกันดีกว่าไปโอ้อะไรอาวร อะไรอาวรอยากได้ไดโนเสาร์อันเนี้ย
จับจับ
จับจับไม่อะไรแพมมี่
ปิ้วปิ้
โอ้ยิงยิงยิง
ว
<laughs> ไป โอ้เต้นใหญ่เลย <laughs> แพมมี่เต้นใหญ่เลยเพื่อนๆ แพมมี่ไปเล่นสไลเดอร์เสร็จก็จะเข้าเซเว่นแล้วนะนี่นะเซเว่นไปแพมมี่ไป ไป ไปเข้าเซเว่นกันเลยลูก <laughs> เต้นใหญ่เต้นใหญ่สนุกสนานเลยไป ไปเลยเข้าเซเว่นกันเร็วเร็วสิ ไป อาจจะเต้นจะเต้นจะเต้นอีกจะเต้นอีก ไปไปเข้าเซเว่นไป bye bye โอ้ยมี bye bye ด้วย ไปไปล็อกไหนก่อน เฮ้ย เฮ้ยแวะล็อกนี้อีกแล้ว นี่ล็อกประจำแพมมี่เลยแวะมาทุกวัน วันไหนเข้ามาไม่พลาดเลยเนี่ย เฮ้ยแพมมี่ตัวอะไรเนี่ยแพมมี่ นั่นนั่นนั่นสองตัวน่ะ เฮ้ย อะไรแพมมี่
ปิ้วปิ้
โอ้ยิงยิงยิง
ว
<laughs> ปืนอะไรปืนรูปอะไร ฮะ ไม่ใช่ ปลาฉลามไม่ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยกอดกอดกอดโอ้ย อยากได้อยากได้อยากได้เหรอไปก่อน อยากได้เหรอคะ อ่ะ ไปจับเลยแล้วอุ้ยเอาเหรอ เอาป่ะ ผมไม่เอาไม่เอาเก็บเก็บเก็บวางไว้ที่เดิมหยิบมาเล่นเฉยๆไม่เอาลูกอันนั้นน่ะ อันนั้นไม่ใช่ของเล่นไม่เอาดีกว่านะ เฮ้ยเฮ้ย มีหุ่นยนต์ด้วยน้องๆนี่ หุ่นยนต์มีไฟ อันนี้ไดโนเสาร์ อันไหนอะแพมมี่ ไปดูล็อกอื่นต่อไหมไปดูขนมกันดีกว่าไปโอ้อะไรอาวร อะไรอาวรอยากได้ไดโนเสาร์อันเนี้ย อะไรอะ ฮะ
ถุง
ถุงไหน
ถุง
อ๋ออยู่สูง
ไหนถุง
แต่อันนี้ตัวอะไรตัวอะไร
ไหน
ตัวฉลามเหรอ ปลาวาฬอ่ามันจะมีน้ำเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม อ่าที่ปล่อยน้ำเขาออกมานั่นน่ะจากหัวเขาเรียกปลาวาฬ
หัว
ใช่หัวปลาวาฬ
จับจับ
จับจับไม่จับเล่นเฉยๆเออจับเล่นเฉยๆเนาะอ่ะไป
เอียงเฉย
ไปดูขนมกันดีกว่าไป ไป
บ๊ายบา
อ่าบ๊ายบายเอ้ยบ๊ายบายแล้วจ้าจ้าบ๊ายบายไป
ย
ไปไปไป ไปไปเอาตะกร้าก่อน ไปเอาตะกร้าสีส้มก่อนไป เร็วเร็วหุยอย่างอะไรเอาวอนเนี่ย <laughs> ก็โซนขนมปังเอาขนมปังป่ะ เอาป่ะเฮ้ย นู่นตะกร้าพี่เขาไปหมดแล้ว เฮ้ยถึงซอยโปรดแพมมี่แล้วเพื่อนๆ ถึงซอยโปรดแพมมี่แล้วซอยขนม เอาไงต่อ ฮะ อุ้ย
เขียง
อ่าเดี๋ยวพ่อเดินไปงี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขวางทางเกะกะเขา อ่าเลือกเลือกเลือกเนี่ย ขนมเยอะแยะเลยแพมมี่เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย
มีจุงนี้
ฮะอันไหนอันไหนอันไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนตรงไหน อ่ะเต้นเต้นก่อนเต้นสามช่าก่อน เร็วเร็วก่อนหยิบขนม ไปไหนอ่ะ ไปไหน แม่จ๋าไปไหนละ ฮะ นี่แม่จ๋านี่ อ่ะไปตะกร้าสีส้มอ่ะ ไปดูมาม่าไหมไปดูมาม่าไหม ไปดูมาม่าไหมแพมมี่ไปเดินตรงไปนู่นไป นี่นี่นี่มาม่า นี่มาทางนี้ ทางนี้แล้ว นี่ไงมาม่า เนี่ยมาม่า กินไหมกินมาม่าไหมวันนี้ ฮะ กินมาม่าไหมครับ วางไว้ดีนะโอเคเก่งมากนี่มาม่าเนี่ยแพมมี่กินป่ะเนี่ย มาม่า <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มอะไร เอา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 เฮ้ยแพมมี่เป็นไร <laughs> เฮ้ยเต้นท่าอะไรเต้นท่าอะไร นี่มาม่าหนูเนี่ยใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยดีใจอะไรเห็นมาม่าดีใจเลย ไหนไหนกินมาม่าสิกินมาม่า กินได้ไหมมาม่า นี่โจ๊กนี่โจ๊กของแพมมี่ เอากินแล้วกินแล้วกินแล้วกินได้เหรอแพมมี่กินได้เหรอลูก มันยังไม่ได้ต้มเลยนะกินได้เหรอ หรือจะเอานมนมเอาไหม นมวัว นี่ไงนมวัวแพมมี่อ่ะนมวัวแดง กินนมแล้วแข็งแรงนะเด็กๆทุกคน ฮะ กลับดีกว่าเนาะไปแพมมี่ไปไปจ่ายตังค์กันไป ไปดีกว่าแพมมี่ไม่เอาแล้ว หมดแล้วโอ้ไดโนเสาร์อุ้ยถุงใหญ่ไดโนเสาร์นี่แพมมี่ชอบกินอันนี้นะเพื่อนๆ อ่าแพมมี่ชอบกินไดโนเสาร์อันนี้ คืออันนี้มันถุงใหญ่ลูกพ่อซื้อถุงเล็กไว้แล้วที่บ้านไป ไปดีกว่าไปจ่ายตังค์ไปหาแม่แม่กุ้งอยู่ไหน แม่กุ้งอยู่ไหนไปไปจ่ายตังค์นะ นู่นนู่นไปเดินไปที่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ทางไหนเคาน์เตอร์ อ้าว มาเจอไดโนเสาร์อีกแล้วกอดกอดกอดโอ้โห อยากได้เหรอ อยากได้เหรอ เออที่บ้านก็มีแล้วไป ไปจ่ายตังค์กันไปเร็ว เดินนำหน้าพ่อเร็วเออ bye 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 ไป เดี๋ยวเราต้องไปต่ออีกนะ
ไป
ปาร์ตี้ใช่ใช่ไปเดินนำหน้าพ่อเร็วไปหาแม่เร็ว
ด้วย
เอาหยิบ <laughs> หยิบรถไปไปเร็วลุก เร็วเร็ว อ่าลุกดีกว่าปะ ไปไปหาแม่ที่ที่เคาน์เตอร์ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์อ่ะไปจ่ายตังค์อ่าไปไป อ่า bye bye นู่นนู่น นู่นแม่กุ้งจ่ายตังค์อยู่เคาน์เตอร์นั่นไป